แปดร้อยนะคะใส่ต้นสูง้ยอยากอันนีอยากอันนมันไปเลยลำบากใครจะแก้รอ,อนะคะแม่แจ้ม,มาหน้าร้ายได้เลยนะคะฮะคุณัวลงแล้วพื้นมันจ็เจ็บะลรนะกลางคืน ลูกสาวลูก<ผ>สาวขอ,อเพลงน้ควายแล้วเดี๋ยวทำบุญกับนายพัน์เลยนะ<อ>ที่จ๋าใครใครคเนคนดูควายใค,ใครเป็นคนดูควายใครเป็นผู้ดูแลควายอายัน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  ัไม่อยากโค่นเดือบตาพอตดูแลควายขอคนหนึ่งคนดูแลควายมาหนูคนนึงไปเอาหญ้าให้ควายกินพันหนึ่งเดี๋ยวใครก็ได้คนนึงคนดูแลควายอ่ะเอาเอาที่แม่ไหมเดือบตาใหม่ตาเอาเสรยกินตาเสียกินตาตัวแลควายเดินไปต้องไกลยกมือฮะจนมือกันควายยกไปยงไกเอาขาเราไม่ไหวก่อนนะเขาไปหยอดตู้หรือเปล่าเขาไปหยอดตู้ควายลราคนนึงอ่ะมามาเอามาไปหยอดตู้ไอตัวแลควาย เามาพอนึ่ง้ากทนอนรเาที่แมนเลยเนาะทบุญทำบุญให้น้องควายทกายอดตู้แล้เอายาให้ควายกินแลัวัให้ให้ลูกอ่ะปุ๊บีปุกบีกับควายเลยเลยทั้งวัดเลยอ๋ออก็ลูกควายด้วยเนาะดีมากเลยามบุญให้น้องควายสำคัญยังไครับอ่าขอบครับ อ๋อีย้ดีดีไอ้อ้ตั้มตั้มไม่มาตั้มไม่มาเมื่อวานจะจับมอวันก่อนเเพิดกันไงทีนี้มันจะมีผ้าเนาะแล้วเราก็จะไปจับหัวเพื่อนตรงข้าง อ่ะไปแก้รอกันนะเผื่อได้ค่าอาหารควายขคืนใครจะแก้รอนะคะแจ้งมาหน้าไลน์ได้เลยนะคะอ๋อจะให้เด็กโตเป็นพน้ษย์เนี่ยเก ก็มา uhm. นี่หว่ะมามากันครบดิมันไปออกมรับข้างหลังแจิตจะพาห้ารอยค่ะขอบคุณนะคะ អរេតេនេះឯងនរណាមាត់បោកកំពញ៉ៃគឺបើ 300นะคะไเออไป,ไปไเไงโ็น,นสุดท้ายนะคะพี่แหมม700นะจ๊ะ5,000แล้วนะคะ